มันสบายเลยเฮ้ยตัว
สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ
นี่อาทิตย์
เช้านี้อยู่ที่
ไปแล้วนุ้ย
บ้านยายน้อยนะครับ
ไปเลยยาม
อยู่ร้านค้ายายน้อย
มีเหี่ยมีแฮง
นะฮะ
เอ้ย
กับข้าวยามเช้าครับ
ไปแล้ว
เฮ็ดไปเด้อ
ส้ม ไก่ย่างฮะ
เฮ็ดได้คนแล้วเฮ็ดแล้วก็ได้
ไก่ย่าง
ยังได้เฮ็ด
ลาบเป็ด
บ่เห็นบ่ได้มันไปใช้แม่นบ่
ลาบเป็ด
โอ้ย
นะฮะ สวัสดียามเช้าๆครับเช้านี้อยู่ที่นี่ครับผม
ไปเฮ็ดบ่ได้เลย
เช้านี้อยู่ที่นี่นะฮะ อยู่ที่ร้านยายน้อย
อ่า
มีข้าวโพดมาขายค่ะ
โพดแล้วว่า มันบ่เข้าโพดบ่เข้าโพดก็ได้
นี่ฮะ ไก่ย่าง
เข้าโพดเข้าโพดแท้เข้าบ่ดีเป็นไร
โอเคครับ วันนี้มากับบรรยากาศฝนตกๆครับผมโอเค
เข้าบ่ดีเด้อวันนี้แล้ว
โอเคครับผม โอเค สวัสดียามเช้าๆนะครับ เช้านี้ก็อยู่ที่นี่นะฮะ ฝนกำลังตกอยู่เลยฮะ ที่นี่ฝนกำลังตกอยู่เลยครับ เมื่อกี้ก็เดินอยู่ร้านยายน้อยฮะ ยายน้อยก็ เดี๋ยวมาดูร้านนี่ก่อน เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ยังเข้าสวนไม่ได้ฮะ เอ้ย เปิดหน่อย นี่นะฮะ
เราถามปุ๊บกูไปกับเป็นประสาท
วันนี้ยายน้อยก็
ปุ๊บกูปะละดิ
ย่าง ย่างไก่ครับผม อันนี้ตูดไก่ ตูดไก่นี่ก็
สุด
สิบห้าบาทนะฮะ ส่วนนี้สิบบาท ด้านล่างสิบบาท ด้านบนสิบห้านะฮะ ตัวไหนมีตูดสิบห้าบาท ตัวไหนไม่มีตูด
หกเนี่ยสิบเนี่ย
ตัวไหนไม่มีตูด อ่า สิบบาทนะครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผม ตรงโน้นก็ ตรงโน้นเท่า เท่าแก่น้อยล้างรถแข่งฝนเลยครับ ฝนก็ตก รถก็ล้างนะฮะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ระวังเป็นไข้นะ <laughs> โอเคครับผม สวัสดียามเช้าเช้าครับ เช้านี้ก็อยู่ที่บ้าน ยายน้อยอยู่ที่ร้านยายน้อยนะครับ มีข้าวโพดต้มนะฮะวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันตอนเช้านะฮะ ยายน้อยก็จัดร้านอยู่นะฮะ โอเค โอเค เรามาดูร้านยายน้อยกันดีกว่าครับ ยามเช้าเช้าบรรยากาศฝนตกนะฮะ ฝนตกเลยนะฮะที่นี่ ชาวบ้านก็ขี่รถผ่านไปผ่านมานะฮะ ฝนตกที่บ้าน ร้านยายน้อยก็นี่ฮะ จะมีข้าวโพด มันเทศฟักทอง แล้วก็ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างไม้ละสิบห้าบาทกับไม้ละสิบ ไม้ละสิบจะหมดไปแล้วครับ เหลือไม้ละสิบห้าครับ อันนี้ก็เป็นส้มตำ อันนี้จะเป็นลำไย ลำไยสามารถกินได้ อันนี้ไว้ให้ลูกค้ากินครับ อืม อืม รสชาติดี ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาบรรยากาศดีๆครับวันนี้ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นู่น ทุ่งนากำลังเขียวขจีเลย เพิ่งดำเสร็จใหม่ๆได้ประมาณสักสาม สามอาทิตย์ได้ยังไม่ถึงเดือนนะ สามอาทิตย์ได้ มากับบรรยากาศฝนตกเลยวันนี้ โน่นฮะ ล้างรถแข่งฝนเลยฮะ ฝนก็ตก คนก็ล้างฮะ
ล้างให้มันสะอาดครับ รถคนสะอาดต้องทำสะอาด
โอเค
ถึงล้อกัน
<laughs> ยายน้อยอร่อยไหม
ทำ กินอร่อย ไม่ไม่อร่อยเท่าไหร่
ไม่อร่อยเท่าไหร่เพราะว่า
เพราะว่าใส่น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะ เดี๋ยวเขาจะบอกเดี๋ยวผมจะบอกเขาให้ใส่เกลือนะยายน้อยนะ
อืม
<laughs>
บ่มักใส่น้ำตาลเนี่ย
โอเคครับวันนี้ก็มากับบรรยากาศฝนตกนะครับ ยามเช้าๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูเดินดูข้างบ้านดีกว่า แวะมาร้านยายน้อยตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ กะว่าจะ เก็บพงเก็บพริกซะหน่อยหลังบ้าน เก็บพงเก็บพริกซะหน่อยแต่ว่า ฝนตกไม่รู้จะได้เก็บหรือเปล่า ฝนก็ตกดีจังเลย ฝนก็ตกดีจังเลย กระเจี๊ยบก็เก็บไปขายแล้วเก็บไปได้เยอะแล้วฮะ ตอนนี้ฝนตกผมเลย เข้าสวนไม่ได้ ไม่งั้นก็จะไปถ่ายในสวน เดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนฮะ แต่ฝนหยุด เราก็จะเข้าสวน พุทราก็ลูกใหญ่นะฮะ โอเคสวัสดียามเช้าๆครับทุกคนสวัสดียามเช้าๆนะครับเช้านี้กลับมากับบรรยากาศฝนตกนะฮะ นี่ น้ำเจิงนองเลย ฮะเดี๋ยวก็จะเก็บกระเจี๊ยบซะหน่อย เก็บกระเจี๊ยบกับพริกซะหน่อยวันนี้ฮะเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนครับโอเคครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดี ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วครับผมฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะไปเก็บพริกซะหน่อยตอนนี้ย่างไก่ยายน้อยเหลือไม้เดียวแล้วครับ ย่างไก่ยายน้อยเหลือไม้เดียวแล้วอยู่ไหนอะ อยู่นี่ หนึ่งไม้นะครับผม จากสี่สิบแปดไม้เหลือไม้หนึ่งนะครับเจ้าของกินไปสิบไม้ นะฮะ ตอนนี้ก็ มีสินค้าใหม่มาขายครับผม เป็นเนื้อย่าง เอ้ยเป็นเนื้อแดดเดียวนะฮะเสียบไม้ ขายถูกๆครับไม้ละสี่สิบบาทนะครับผมทอดขายอีกราคาหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มี ทอดกล้วยนะครับทอดกล้วยวันนี้เหลือนิดหน่อยครับตอนนี้ ตอนนี้ยายน้อยก็จะเริ่มจะทอดใหม่อีกแล้วนะครับผม ทอดกล้วยใหม่อีกแล้ววันนี้ขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่า นะครับ เหลือแต่ฟักทองเขายังไม่ได้ขาย ส่วนกล้วยเมื่อเช้าเห็นสามหวีสี่หวีตอนนี้เหลือแค่หวีเดียวแล้วฮะ ทอดขายให้หมด นะครับลูกหนึ่งได้ห้าชิ้นฮะ ส่วนมันเทศ มันเทศยายน้อยนี่ เดี๋ยวก็ทอดขายครับ ยายน้อยนี่ขายดิบขายดีทุกวันนี้ครับ ขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่ายายน้อยวันนี้ได้กี่โคกแล้ว ได้กี่โคกแล้วส้มตำ
แปด
โอ้ส้มตำได้แปดโคกโคกละห้าบาทครับ ห้าร้อยแล้วไอ้สี่ร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ ไก่ย่างสี่สิบสี่สิบแปดไม้ก็เบ็ดเสร็จก็ไม้ละสิบห้าบาทกับไม้ละสิบบาทเบ็ดเสร็จก็ เอ่อ รวมๆห้าร้อยฮะนะเทน้ำมันอีกแล้วนะฮะ ส่วนมันทอดนี่เบ็ดเสร็จก็วันหนึ่งวันหนึ่งก็ยายน้อยไม่ต่ำกว่าสองพันครับ ขายของแถวบ้านนอกนี่ นะฮะ <laughs> ไม่ต่ำกว่าสองพันให้ยายน้อยรวยๆปังๆเฮงๆนะครับผม
จ้า
ไม่มีอะไร มีไม่มีอะไรจะดีเท่ากับค้าขายอีกแล้วทุกวันนี้นะฮะ
โอ้ ทำงานถูกที่สี่ปีก็รวย
นะครับ ทำงานไม่ถูกที่
สิบยี่สิบปีก็จน
นะครับผม นะครับฟังคำยายน้อยไว้นะครับผมทำงานถูกที่สี่ปีก็รวยนะครับถ้าไม่ถูกที่หรอครับผม กี่ปีก็ไม่รวยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมวันนี้ก็ บรรยากาศฝนตกเมื่อกี้ว่าจะเก็บพริกก็ยังไม่ได้เก็บ ใส่หมวกนี่ก็จะไปเก็บพริกนะครับผมเก็บพริกที่สวนหลังบ้านเอาไปขายนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้ฝนซาซาอีกสักหน่อย
ดีแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองโมงจะบ่ายสามโมงแล้วฝนก็ยังตกอยู่ดีฮะเมื่อกี้หยุดไปพักหนึ่ง นะฮะหยุดไปประมาณสัก
อายุยังไง
ยี่สิบถึงสามสิบนาที
เฮ้ย
นะฮะ
โมทวีอายุยังก่อน
หางเลขพายุวิภาเข้าแล้วฝนตกสามวันติดต่อไอ้สองวันติดต่อกันเลยเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรา เอ่อ
แต่น้อยเพิ่นแล้วทอดกล้วยนะ
รอให้ฝนหยุดตกก่อนครับนะครับลูกค้ามาอีกแล้ว
จงไว้อยู่ แล้วที่ใคร
ลูกค้ามา ขอ มาซื้อกล้วยทอด
เอาเท่าไหร่
ยายน้อย โอเคครับผม
จงไว้ดี ด่าหัวแล้ว
นี่ ลูกค้ามาแล้วโอเคครับผม โอเคครับ ฝนก็ยังตกอยู่ครับผม ขี่กันไปร้านยายน้อยมานะฮะ ขี่ผมก็เก็บกระเจี๊ยบนะครับสองลูกเดี๋ยวเข้าไปเก็บในสวนนี้ครับ เดี๋ยวว่าจะเดินเข้าไปเก็บพริกซะหน่อยวันนี้ เดี๋ยววางไว้ วางไว้โซนนี้ก่อนกระเจี๊ยบ นะฮะ วางไว้โซนนี้ก่อนเดี๋ยวเราเดินเข้าสวนกันดีกว่าครับวันนี้ บรรยากาศในวันฝนตกนะฮะ <coughs> สวนหลังบ้านนะครับผม พุทรา สวนพุทราหลังบ้านนะฮะ พุทราหลังบ้าน น้ำก็ไม่ได้ขังมากฮะ นี่ฮะพุทราที่สวนหลังบ้านก็ เป็นลูกสุกมั่งบุบบุบบุบเบี้ยวๆนะฮะ เนื่องจากว่า โดนพวกแมลงวันทองต่อย นะอีกสองสามวันเดี๋ยวผมก็ฉีดอีกฮะนี่ประมาณสองสามวันฉีดอีก เดี๋ยวก็จะเก็บกระเจี๊ยบไปด้วยนะฮะนี่ กระเจี๊ยบลูกกำลังพอเหมาะที่จะเก็บดอกก็กำลังสวยนะฮะนี่ อีกลูกหนึ่ง นะฮะ เก็บไปกินเก็บไปขายนะฮะนี่ กระเจี๊ยบ นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะฮะ โอเค เรามาเดินดูสวนกันดีกว่าดูหญ้าก็เยอะฮะหน้าฝนก็อย่างเงี้ยฮะ ทั้งเยอะทั้งรก อืมเชือกก็ขาด เดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นอีกสักหน่อย เดี๋ยวหาเชือกมาผูกสักหน่อย <coughs> นะฮะ ส่วน ใบแมงลักก็ยัง แตกยอดไม่ทันฮะตัดไป แตกยอดไม่ทัน แตกยอดไม่ทันเลย ใบแมงลัก เดี๋ยวดูก่อน ยังเก็บไม่ได้ฮะ ว่าจะเก็บพริกครับวันนี้ เก็บพริกซะหน่อยนี่ พริกมากับวันฝนตกเลย พริกในสวนเราก็เยอะนี่ฮะ ดกด้วยเยอะด้วยนี่ ดูซะก่อนพริกนะฮะในสวน ยิ่งต้นนี้ยิ่งเยอะฮะ เทียบเลย ฝนก็เยอะ เฮ้ยหญ้าก็เยอะฝนก็ตกชุก ช่วงนี้ฮะ อืมเดินไปทางไหนดี หาที่เดินลำบากละ สวัสดียามสายๆหน่อยนะครับยามบ่ายๆนะครับผม อยู่ตั้งแต่เช้าเนื่องจากว่าฝนตกยังไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวก็จะเก็บกระเจี๊ยบไป จะได้กี่ลูกก็ไม่รู้ นะฮะ มาดูซอยนี้ดิ ต้นนี้ก็ มีอยู่ประปรายพอได้เก็บ เดี๋ยวไปเดินดูท้ายไร่ดีกว่า เดินดูท้ายไร่ท้ายสวน นะครับ เดินดูฝรั่งพุทรา เดินดูพุทรายังไม่ใช่ฝรั่ง นะครับ พุทราเดี๋ยวอีกประมาณสักสองสามวันนี่ เชือกขาดอีกแล้ว เจอลมแรงเชือกขาด กิ่งก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวหาเชือกมาผูกใหม่นะครับ อันนี้เป็นพุทรานมสดนะครับ นี่ลูกใหญ่ เต็มต้นเลย ไม่ได้เอาลูกนะฮะ เนื่องจากเจอแมลงวันทองกัดกัดบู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 บี้บี้ไปแล้ว นะครับ นี่ก็อีกลูกนี่ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นพุทราสามรส ลูกใหญ่ๆโตๆเลยฮะเนี่ย ลูกใหญ่ๆสวยๆเลย ต้นนี้ก็ เป็นโรคฮะ เชื้อราน้ำค้างลง เดี๋ยวก็จะฉีดไป <coughs> ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ฮะร่วงเต็มเลยฮะนี่ ร่วงเต็มเลยนี่ก็พุทราเต็มไปหมดฮะ พุทราในสวนเรา เดินดู สวนพุทรา ยาม บ่ายๆวันฝนตกฮะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม อยู่ที่สวน กะว่าจะมาเก็บพริกซะหน่อยฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่นะครับนี่ ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่ พุทราก็ดกเต็มต้นเชื้อราน้ำค้างก็ขึ้นนี่ฮะ นี่เขาเรียกเชื้อราน้ำค้าง เดี๋ยวรอให้ อีกสองสามวันเดี๋ยวผมก็จะฉีดใหม่ ฉีดปุ๋ยอีก ฉีดปุ๋ยฉีดอะไรอีกโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพริกเก็บกระเจี๊ยบก่อน ฝนลงเม็ดใหญ่อีกแล้วนะฮะ ฝนลงเม็ดใหญ่อีกแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวขออนุญาต เก็บผักในสวนกันครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ในสวนก็ พุทราก็กำลังออกดอกดีๆ ลูกก็กำลังสวยๆนะฮะแต่ ไม่สามารถเก็บขายได้ เนื่องจากเรายังไม่เอาลูกช่วงนั้น แต่ช่วงนี้จะเริ่มเอาลูกแล้วครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ กระเจี๊ยบก่อนนะครับนี่ โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ไปเก็บพริกมาครับเมื่อกี้ เนี่ยพริก ก็จะได้สองถุง นี่ถุงหนึ่ง แล้วก็นี่ถุงหนึ่งนะครับ พริกได้สองถุงครับที่สวนหลังบ้านนะฮะแล้วก็ได้กระเจี๊ยบนิดหน่อยนะ เจี๊ยบนิดหน่อยนี่ก็ ถ้าไม่กินก็เอาไปแช่ตู้ไว้นะครับแล้วก็เอาไปสมทบกับอีกสวนหนึ่งนะสวนหนึ่งผมก็ปลูกนะครับ สวนนี้ผมก็ปลูกกระเจี๊ยบ ก็มีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดต้นได้ส่วนนี้แต่ส่วนนู้นจะเยอะหน่อย ก็พริกก็ประมาณสัก เอ่อสามสี่ห้าต้นได้ก็จะได้ประมาณสองถุงอยู่นะครับ จริงๆก็ปลูกไว้กินแหละฮะก็เหลือน่าจะเหลือแล้วก็ขายตอนนี้ก็จะไปแบ่ง แบ่งให้ยายน้อยด้วยฮะ แบ่งให้ยายน้อยร้อยครกกับยายกอกสิบโลนะครับวันนี้ โอเคครับผมสวัสดียามเย็นๆนะเย็นนี้ก็อยู่ที่บ้านฝนก็กำลังตกนะครับ ฝนก็กำลังตกตกตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นก็ยังตกอยู่แถมลมก็ยังแรงด้วยนะครับผม ลมก็มาเป็นพักๆผมก็ <laughs> ฝนก็มาเป็นพักๆนะครับ โอเควันนี้เราก็อยู่ที่บ้านผมก็อยู่ที่บ้านนี้ยันตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยแหละ เย็นเดี๋ยวสักพักประมาณ ห้าโมงกว่าหกโมงผมก็จะกลับบ้านนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเอา พริกไปให้ ยายน้อยหน่อยครับ เอาพริกไปให้ยายน้อยร้อยครกซะหน่อย นะครับผม เอาพริกไปให้ยายน้อยร้อยครกแล้วก็ จะแบ่งให้ยายกองไปด้วย นะครับ พริกที่สวนเรานะฮะ วันนี้ก็ เก็บพริกแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ก็มาหายายน้อยก่อน ยายน้อย ผมเอาพริกมาขายให้ยายน้อยอ่ะ ยายน้อย ผมเอาพริกมาขายให้
จะไปกินกระเปียก
ไม่ได้ผมมาขายให้ยายน้อยต้องเอาสิ
เอาหรอก
ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้มาขายให้แล้วยี่สิบบาทนี่ ขายแพงๆเลยนะไม่ได้ขายถูกๆ
ยี่สิบบาทบ้าง
ยายน้อยทำอะไร
ล้างหัวหอย
โอ้ยายน้อย ล้างหอยครับ หอยที่ไปเก็บจากทุ่งนาครับทุ่งนาที่เขาหว่านไอ้พวก ไอ้ยาฆ่าหอยฮะแล้วก็มันลอยขึ้นมายายน้อยก็ไปเก็บเอาแล้วก็มาต้ม
โอ้เราไปมันก็ได้
<laughs> โอเคครับวันนี้เอาพริกมาให้ยายน้อยนะครับรวมถึงจะแบ่งให้ยายกองสิบโลด้วย
เอามาเลย
นะฮะโอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะจบคลิปได้เพียงแค่นี้ครับบรรยากาศเย็นๆวันฝนตกนะครับผม
โอ้ฝนตกไปนี่ก็ได้
ฝนตกตั้งแต่ เช้าเย็นๆตกเป็นพักๆนะครับเดี๋ยวทิ้งช่วงไม่นานเดี๋ยวก็ตกทิ้งช่วงไม่นาน
โอ้ย กูหดล่างหดล่างหดล่าง
เนี่ยทั้งลมทั้งฝนนะครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงเกษตรทำซะนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ